สวัสดีค่ะ Lisa และ Jisoo ชอปปิ้งกันอย่างสนุกสนานในปารีสท่ามกลางการต่อสัญญาของ BLACKPINK คลิปนี้ค่ะมาอัปเดตสาวๆ BLACKPINK Lisa และ Jisoo ที่ถูกพบเห็นขณะกำลังช้อปปิ้งในกรุงปารีสเพียงไม่กี่วันหลังจากประกาศต่ออายุสัญญาของวง โมเมนต์ช่วงเวลานี้แฟนๆ ก็จับภาพได้อย่างรวดเร็ว เผยให้เห็นการออกไปเที่ยวที่เป็นกันเองและสนุกสนานสำหรับไอดอลทั้งสอง ลิซ่าสวมชุดสีแดงขาวและ Jisoo สวมชุดสีดำล้วน แสดงให้เห็นถึงความสนิทสนมแน่นอนค่ะ ว่าภาพสวยๆ เหล่านี้ทำให้ใจของผู้สนับสนุนละลาย การประกาศของ YG มาพร้อมกับความเคลื่อนไหวของสาวๆ Jisoo โพสต์บนโซเชียลมีเดียซึ่งปลุกเร้าอารมณ์อันลึกลับในหมู่แฟนๆ ในขณะที่โรเซ่มีส่วนร่วมกับแฟนๆ บนแพลตฟอร์ม Weverse แบ่งปันการรับประทานอาหาร เจนนี่แสดงการสนับสนุนเพลงใหม่ของ Asia Show ท่ามกลางข่าวลือว่าเธอถูกกล่าวหาว่าเลิกรากับ VBTS ส่วนลิซ่าก็ยังคงเงียบผิดปกติทำให้เกิดความกังวลในหมู่แฟนๆ ก่อนหน้านี้ลิซ่าเผชิญกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลังการแสดงที่ Crazy House Paris ซึ่งกลายเป็นประเด็นถกเถียงอีกทั้งยังส่งผลให้ถูกห้ามจากตลาดจีน อย่างไรก็ตามค่ะลิซ่าก็ยังเป็นหัวข้อข่าวที่ได้รับความสนใจขึ้นเทรนด์อันดับต้นๆตลอดในจีนสำหรับการปรากฏตัวต่อสาธารณะของเธอ รวมถึงงานเลี้ยงของรัฐที่พระราชวังบังกิมแฮม การปรากฏตัวของลิซ่ายังคงดึงดูดความสนใจอย่างต่อเนื่องทำให้แฟนๆสงสัยเกี่ยวกับบทบาทต่อไปหลังจากการต่ออายุสัญญา และนี่ค่ะก็เป็นบทความจากสื่อ Times of ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ฟังกันเช่นเคยนะคะ ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆ ได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ